สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคพาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับไปพบกับอ.หนองปรือครับ ซึ่งคลิปก่อนอ.หนองปรือเพิ่นก็วางแนวทางมา วิ่งหกตัวเดียวครับ คลิปนี้เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดเพิ่มเติมพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ซึ่งขณะนี้ เพิ่นก็อยู่พร้อมกับทีมงานอีสานใต้ครับ บ่าวอีสานทิดแก่นครับก็ต้องขอขอบคุณบ่าวอีสานทิดแก่นมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอามาฟังมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ว่าที่เปลี่ยนมาทันได้เปลี่ยนอยู่
อากาศเปลี่ยนอากาศ ที่ฝนขึ้นจะตกเนาะอาจารย์
อืม
งวดก่อนผมมาหาอาจารย์อาจารย์ให้หยังให้หกก่อนนี่เนาะ
หกก่อน
วางหกมาก่อน
ให้หกไปหนึ่งตัว
ให้หกตัวเดียวนะครับ คลิปก่อนเนาะ คลิปก่อนให้หกตัวเดียว
คลิปก่อนหกตัวเดียว คือฝนที่ตกแต่มื้อนี้
ในวันที่ สิบเจ็ดนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่ครับอาจารย์
เรียบร้อยแล้ว
วางมาแล้วเนาะในงวดนี้ เอ้งวดหัน เรียกวิ่งเขาอยู่บ่ฮึ
เข้า
เขาคือเก่าวะ เขาเนาะ
ศูนย์แปด
เข้าศูนย์ แปด
เขาเขาทั้งล่างข้างบนบ่หรือว่าเขาบนหมด
เข้าล่างเข้าบน
เขาล่างเข้าบน
เข้าล่างเข้าบน
อ๋อเรียกวิ่งงวดที่แล้วเนาะ
อืม
สถิติก็มีตัวมึงเอา
แต่ว่า
นี่ตีน้ำ
อ๋อแต่
มึง
ร้อน
ว่าจับ
เอาก่อนเว้ามึงก่อน
อ๋อนี่ครับสถิติเก่า สถิติเก่าในงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอ.หนองปรือนี่ครับ เราให้สามสองห้า สองห้าศูนย์สี่สามห้าแปดสี่วิ่งศูนย์กับแปด อันนี้คืออันเก่าเด้อนะครับชื่อท่านนี่คืออันเก่า สถิติ ยังไม่เคยหลุดยังไม่เคยพลาดนะครับสำหรับเลขวิ่ง
อ่าครับอันนี้เป็นสถิติเก่านะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับ เลขวิ่งกับเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับศูนย์กับแปดนะครับ สำหรับงวดนี้ ในคลิปก่อนอาจารย์วาง ไปให้หกตัวเดียวนะครับ สำหรับจับคู่นั่นก็
สิบเจ็ดนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่ครับอาจารย์
เรียบร้อยแล้ว
วางมาแล้วเนาะในงวดนี้ เอ้งวดหัน เรียกวิ่งเขาอยู่บ่ฮึ
เข้า
เขาคือเก่าวะ เขาเนาะ
ศูนย์แปด
เข้าศูนย์ แปด
เขาเขาทั้งล่างข้างบนบ่หรือว่าเขาบนหมด
เข้าล่างเข้าบน
เขาล่างเข้าบน
เข้าล่างเข้าบน
อ๋อเรียกวิ่งงวดที่แล้วเนาะ
อืม
สถิติ
อ่าครับอันนี้เป็นสถิติเก่านะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับ เลขวิ่งกับเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับศูนย์กับแปดนะครับ สำหรับงวดนี้ ในคลิปก่อนอาจารย์วาง ไปให้หกตัวเดียวนะครับ สำหรับจับคู่นั่นก็เบิ่งในคลิปนี้นะครับเนาะ เอาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ
เดินทางหมดงวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์ที่ให้มา ที่ที่มาเขียนเขียนตอนที่มาเฮ็ดคลิปในมือที่เดินทางมาก่อนมื้อนั้นนะครับผมนะครับหลังจากรัฐบาลประกาศผลแล้ว
แม่น
อาจารย์เพิ่นให้นะครับให้หกมาตัวเดียวนะครับ อ.หนองปรือนี่ลายมือของแอดมินนะครับ อ.หนองปรือให้หกมาตัวเดียว ครับแต่ในงวดนี้นะครับ อาจารย์เพิ่นก็ให้เลขวิ่งรู้สึกว่างวดนี้เลขวิ่งของอาจารย์ค่อนข้างที่สิหลายตัวนะครับอาจารย์
มาตัวเดียวอาจารย์แสดงว่ากับลงของเจก่อนตัวหนึ่งเพราะของเจมันจะตรงกับเจทุกงวดตัวหนึ่ง
โอ้
อืม
ของเจและเจนั่ง
แมน
เจนั่งนี่เพิ่นให้อาจารย์แล้วยังครับหรือจังได
ให้มาแล้วเพิ่นโทรมาบอกแล้ว
ให้มาแล้ว
อืมเพิ่นโทรมาบอกแล้ว
จ้าเพิ่นโทรมาบอกแล้ว
โอ้ เดี๋ยวนะครับเรื่องสำหรับเลขวิ่งเจนางนะครับผมสิเป็นตัวใดจังใดนะครับอยู่ในกระดาษใบนี้นะครับผมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับผมนะครับอยู่ในที่เขาเห็นอยู่ณตอนนี้ก็คือว่า ตัวเลข อาจารย์หนองปรือให้มาแล้วคือหก
ครับ
นะครับผมนะครับแล้วก็ตัวอีกสองตัวหลังสิเป็นของเจนาง
ตัว
เป็นของ
ตัวใดตัวใดบ่ฮู้
แม่น
ตัวใดตัวหนึ่ง
ครับตัวใดตัวหนึ่งหรือจังใดนะครับผมนะครับแล้วก็จับคู่ส่วนตัวที่จับคู่นี่ครับอาจารย์ เป็นอาจารย์จับคู่เองหรือว่าเจนางจับครับ
แม่น อาจารย์จับคู่เองของอาจารย์จับคู่เอง
นะครับผมนะครับแล้วก็มีเลขฝากพร้อมนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นให้นะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์หนองปรือเด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผมนะครับ นะครับสำหรับท่านใดที่สะดวกแคปก็แคปแล้วกันเนาะ นะครับเดี๋ยวแคปเลยเลยครับเด้อ อ่านะครับผมเดี๋ยวสิขอ อธิบายนะครับอธิบายแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตอธิบายแป๊บหนึ่งนะครับ ชุดก่อนนะครับ ชุดก่อนนะครับแอดมินและทีมงานนะครับเดินทางมาอาจารย์หนองปรือเพิ่นให้วิ่งหกก่อน หกตัวเดียวนะครับอืมหกตัวเดียวคือหกตัวที่ห้องวงกลมให้เนาะ
อืม
ครับผมแล้วครับมื้อนี้นะครับวันที่เรามาทำคลิปก็คือวันที่สิบสอง
วันที่สิบสอง
นะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลานะครับ สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับวันที่เราถ่ายทำคลิปวิดีโอณตอนนี้นะครับผมนะครับอาจารย์หนองปรือเพิ่นให้เพิ่มมาสองตัวนะครับมีไก่ไล่มาว่าเป็นของเจนางนะครับแต่ว่าเจนางนี่สิเป็นตัวใดจังใด
ครับ ครับ
ยังไม่ทันได้ยืนยันนะครับว่าเจนางเพิ่นให้มาแล้วสองกับหนึ่งนี่หรือสิเป็นหกหรือหนึ่งหรือสิเป็นตัวใดเพราะว่าเจนางเพิ่นสิปล่อยมาแค่สองตัวเท่านั้น
ครับ
แม่นบ่ครับอาจารย์
แม่นที่จะ
ครับ
ต้องต้องได้ยินจากปากของเจนัง
เขาจะ
ครับตอนได้ยินจากปากของเจนางว่าหกสองหนึ่งนี่ตัวใดเป็นของเจนางตัวใดเป็นของอาจารย์หนองปรือเนี่ยตัวใดมันเฉียบเคียงกันตัวใดเดี๋ยวมาพร้อมกันตัวใดที่มันได้มาแล้ว
ครับ
คือกันตั้งแต่ต้น ครับผมนะครับที่มานะครับที่มา เลขตัวนี้มาอย่างไรอย่างไรนะครับผมนะครับเดี๋ยวสักพักใหญ่ๆสักครู่นี้นะเนาะเราก็จะโทรหาเจนาง
ครับผม
แล้วก็ถามอาจารย์หนองปรือนะครับผมนะครับอาจารย์ครับ แล้วตัวเลขตัวนี้แหละครับอาจารย์
มีผู้ทางกาฬสินธุ์เพิ่นโทรมาบอกว่าเอาลงมาแบ่งปันกันพุ่นนะพลังงานถือได้เฮ็ดได้สร้างนำกันพุ่นนะ
เลขสามตัวนี่
อืม
เลขสามตัวนี่แม่นจ้ะ
นะ ครับ
อืม
ของปู่กงศรีบ่แม่นของอาจารย์ดอกของของเพิ่นเพิ่นว่า ว่านี่
เลขสามตัวนี่คือว่าในงวดนี้ของอาจารย์บ่ได้จับสามตัวแม่นบ่ครับ
แม่นบ่ได้จับสามตัวแต่ของอาจารย์จับสามตัวคือจับตัวนี้เลยสามตัวตัวนี้เลยของบนนี้เลยหก
อืม
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่งเลย
เออ เออหก
สองหนึ่งหกคือจับอยู่ในนี่เลยเลย
ครับ จับอยู่ในนั้นเลยของอาจารย์
อืมอ่ะ นะครับสำหรับแนวโต๊ะโต๊ะที่อาจารย์นะครับผมอาจารย์เน้นนี่เป็นลักษณะโต๊ะใดเป็นตัวเน้นเป็นตัวหลักครับ
ตัวละก็คือหก หกเป็นหลัก
หกหกเป็นหลักไปเลย
หกเป็นหลักเลย
อืมแต่อาจารย์ก็จำให้หนึ่งสองหนึ่งหกสองหกเด้อพี่น้องนะครับ นะครับแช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 บพร้อมกันนะครับสำหรับแนวทาง
มีสามหางเนาะ
ครับอาจารย์จับให้สามหางนะครับแต่การเขาจะไปจับอีหลีก็ได้หลายกว่านั้นแต่ว่าอาจารย์เพิ่งคัดมาแล้วนะมามานี่คือว่า สองตัว
ก็งวดก้อนนั้นก็ของเจน่าคนมาศูนย์กับแปดของอาจารย์ว่าแปดกับสี่
สาม อืม
อาจารย์ก็จะเอาของเจน่าว่าตัวหนึ่งน่ะนี่น่ะมาจับใส่กับของอาจารย์นั่นมันหก
อืม
ในงวดที่แล้วงวดที่แล้วจับไปอันนี้ปลด <laughs> ศูนย์สี่ศูนย์ว่าจับศูนย์แปดคิดว่ามันสูงมากน้ำกัน
อ่ะยืนยันนะครับผมนะครับ ตอนนี้มีหลักวิ่งหกสองหนึ่งนะครับหลังจากนี้ไปจะมีกูรูท่านใดเพิ่มเข้ามาในตัวนี้หรือไม่อย่างไร
ครับผม
ต้องดูกันอีกว่า กูรูท่านใดที่จะคล้ายคลึงและกำกลึงกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาเจนางเนาะกันนะครับอ่ะท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
เห็นจน ไปอุดรเป็นไปส่งแม่เพิ่นเพิ่นยังอยู่ในรถหรือเปล่าก็โทรไป
โทษติดเบอร์นี้นะ
เพิ่นเพิ่นกลับจากกรุงเทพแล้วบ่ครับ
กลับแล้ว กลับไปราชบุรีไปใส่ดวง
อืม
เดี๋ยวโทรหาเจนางก่อนเด้อครับว่าสิโทษติดบ่ติดหรือจังใดนะครับผมนะครับ
ต้องได้ยินจากปากเจนางเนาะว่าเพิ่นที่มาวางเลขวิ่งให้อาจารย์หนองปรือนะครับ
เจนางสามล้าน
อันนี้ก็อีกส่วน
จานของไม่นะครับโทษติดแล้ว
เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง เก้าเจ็ดสองนี่ของฝาก
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเขี้ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไหวเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองได้อครับเด้อติดเงียบติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมใน คาถาโคชลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเช่าบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ
ตะขอช้างมงคลนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าได้ดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าได้ดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามมาจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ